สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการคมชัดลึกเม้นต์เม้าท์
เม้นเมาส์ค่ะ
นะวันนี้นะพี่เพนอยู่กับอ่านกับพี่เพนนะครับทำหน้าที่
ถูกต้องแล้วเราสองคนทำหน้าที่มาเล่าข่าวแล้วเสิร์ฟข่าวร้อนๆให้กับท่านผู้ชมนะ
มาเสิร์ฟ ถูกต้อง จะบอกว่าเมื่อวานนี้นะพี่เพน
จ้ะ
บนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กร้อนระอุมาก
โอ้ ร้อนตลอดอะจริงๆแล้วร้อนตลอดตั้งแต่มีโลกออนไลน์โลกโซเชียลมีเดียนะร้อ่นตลอด
ใช เพราะว่าเกิดประเด็นใหญ่ถึง2ประเด็นถึง2ประเด็นเลยนะพี่เพนเพราะว่า
ใช่แล้ว
ข่าวละ
ข่าวแรก
ต้อง
ต้องไล่ก่อน
ไล่ก่อนว่า จะพูดใครก่อน
จะเล่าข่าวไหนอะ
ขอพูดถึงเรื่องที่พี่เปิ้ลนาคอนนะครับล่าสุดที่ถูกปลดจากการเป็นพิธีกรรายการสารแหน่นั่นเองพี่เพน
จ้ะ ซึ่งจะบอกว่าเป็นการปลดฟ้าผ่าเหมือนกันนะแต่พี่เปิ้ลใช้คำว่าอะไรนะที่ใน
ใช่
Facebook ของพี่เปิ้ล
พี่เปิ้ลบอกว่าเหมือนการถูกเหมือนฟ้าผ่ากลางกระบาลพี่เพน
<laughs> กลางกระบาล
กลางกระบาล
กลางหัวนั่นเอง
กลางหัวนั่นเองคุณผู้ชม
หลังจากที่เขาเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นพี่เปิ้ลเนี่ยเป็นรุ่นบุกเบิกนะที่เติบโตมาด้วยกันกับรายการสารแนถือว่า 15 ปีแล้ว
ใช่ แล้วก็บริษัท รัก666 นั่นเองพี่เพน
ถูกต้องจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าย้อนไปนิดนึงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เปิ้ลเนี่ยเขาได้ถอนหุ้น
ครับ ใช่
จาก รัก66อะไรอย่างนี้เพราะว่าเขาไปทำบริษัทของเขาเองซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีปัญหากันหมายถึงว่ามีคนก็พูดถึงว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าระหว่างพี่วิลลี่พี่หอยพี่เปิ้ล 3 คน
ถูกต้อง ใช่ แต่ทั้ง 3 คนก็ยังไม่ได้ออกวันก็ไม่มีปัญหาอะไร
แต่ออกมายืนยัน ก็ออกมายืนยันว่าไม่มีอะไรก็คือแค่พี่เปิ้ลเนี่ยอยากจะไปทำหนังของตัวเองหรือทำเปิดบริษัทของตัวเอง
จนแล้วจนรอดพี่เพนก็คือเมื่อวานนี้ก็
แต่จริงๆเราต้องย้อนไปนิดนึงอะ
อ่ะยังไง
ที่พอถอนบริษัทไปถอนหุ้นไปเนี่ยพี่เปิ้ลเนี่ยก็ยังทำรายการสารแนอยู่
ครับ ใช่ยังเป็นพิธีกรอยู่3 คน
ถูกต้องแต่จู่ๆเนี่ยก็มาโดนปลดฟ้าผ่าพี่เปิ้ลก็เลยขอระบายทาง
ล่า
Facebook ว่า
ถูกต้องก็บอกประมาณว่าถึงน้องๆในทีมงานสารแหน่และรัก66ทุกคน
จ้ะ
คือเป็นเรื่องราวที่ช็อกมาก
เขาว่าเขาไปได้อัดบันทึกเทปเนี่ย
ถูกต้องในเทปล่าสุด
เทปล่าสุดเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าทีมงานเนี่ยบอก
เดินมาบอกว่าพี่เปิ้ลเทปหน้าเนี่ยจะไม่มีเปิ้ลแล้วนะ
ถูกต้อง
พี่เปิ้ลรู้สึกอึ้งไปนิดนึงก็บอกแล้วก็ขอมาเขียนระบายก็ประมาณว่าแบบรู้สึกว่าใจหาย
อึ้งไปนิดนึง อ่ะฮะ
กับการที่ไม่มีตัวพี่เปิ้ลเนี่ยอยู่ในรายการสารแหน่ทั้งที่เป็นคนที่ ความรู้สึกผูกพันกับองค์กรและก็รายการนี้เนี่ยมาเป็นเวลา15 ปี
ถูกต้องจ้ะ
แล้วก็สำหรับน้องๆทุกคนในบริษัทแล้วก็ในรายการเนี่ยก็ยังคงสามารถติดต่อหรือว่าพูดคุยกันได้ตลอดเวลาและเขาก็ยังคงระลึกถึงแล้วก็รัก
จ้ะ แล้วจะถ้าว่างก็แวะไปหาอะไรอย่างนี้
ถ้าว่างจะแวะเข้าไปหา ก็ไม่ได้แบบติดข้องหมองใจอะไรแต่ว่ารู้สึกแค่ เสียใจเท่านั้นเองที่ว่าถูกปลดออกจากรายการนะพี่เพนนะ
จ้ะ อาจจะถ้าพี่จะขอย้อน
อืม ครับ
ที่พี่วิลลี่เคยสัมภาษณ์เหมือนกันนะเขาเคยพูดบอกว่าเคยบอกพี่เปิ้ลแล้วเหมือนกันนะ
อืม อืม
ว่าถ้าเขาหาคนมาแทนได้อะ
ใช่
ในรายการสารแนเนี่ยเขาก็บอกว่าพี่เปิ้ลก็จำเป็นต้องออกไปนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาถ้าหาตัวตายตัวแทนมาได้ในแทนในตำแหน่งของพี่เปิ้ลแต่
สาระแน ต้องออกไป อืม อืม แต่
ด้วยความที่พี่วิลลี่เนี่ยก็ไม่ได้บอกล่วงหน้าไง
ใช่ อืม
นึกออกป่ะว่ามันแบบฟ้าแลบจริงๆแล้วแบบว่าอยู่ดีก็เขาไปอัดแล้วบอกเขาณตอนนั้นเขาก็คงรับไม่ได้ในส่วนของพี่เปิ้ล
อืม ใช่ แต่ล่าสุดเมื่อตอนบ่ายโมงที่ผ่านมานะคุณผู้ชมมีการ
ใช่ทางพี่วิลลี่เนี่ยก็ได้ออกมา
แถลงการ
ไม่ได้แถลงหรอกก็คงเปิดใจให้สัมภาษณ์แหละ
เปิดใจอืม
ว่าแบบเกิดอะไรขึ้นว่าทำไมอยู่
ใช่
อยู่ก็ปลดพี่เปิ้ลออกอะไรอย่างนี้อ่ะ
ครับผม ก็พี่วิลลี่นะพี่เพนบอกว่า
จ้ะ
ตัวเองเนี่ยก็ทราบมาก่อนแล้วก็เคยพูดคุยกันไว้นานแล้วแต่ว่าไม่ คือรู้มาก่อนหน้านี้ว่าจะต้องปลดพี่เปิ้ลเนี่ยจริงๆเนี่ยสองสัปดาห์
2 อาทิตย์ แต่เขาก็โทษตัวเองเหมือนกันที่เขาไม่ได้บอกพี่เปิ้ลล่วงหน้า
อืม ไม่ใช่เพราะว่าไม่รู้ว่าจะบอกเพื่อนยังไง
จะบอกยังไง
ว่าเอ้ยต้องออกนะพี่อะไรอย่างนี้ซึ่ง
ใช่
พี่วิลลี่เองเนี่ยเขาก็เสียใจกับ การปลดพี่เปิ้ลในครั้งนี้ซึ่งเขา
เขาบอกว่าเขาไม่รู้ด้วยว่ากระแสจะออกมาขนาดนี้เขาบอกว่าถ้ากระแสออกมาขนาดนี้เขาก็ยินดีนะที่จะออกขอออกทั้งสองคนเลยทั้ง
ใช่ อืม พี่เปิ้ลพี่วิลลี่พี่หอยก็ยอม
ถูกต้องก็ยอม
ว่าเออไม่เป็นก็ได้พิธีกรรายการสารแนเพ่ราะว่ารายการสารแนเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลง
ใช รูปแบบให้วัยรุ่นขึ้นให้แบบว่าเด็กวัยรุ่นได้ดูอะไรอย่างนี้เขาก็เลยบอกว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการ
รูปแบบเพื่อ ใช่ แล้วก็เอาพิธีกรเด็กๆกว่านี้มาเพิ่มเติมในรายการอาจจะเป็นทีมงานในรายการสารแนแล้วก็ช่องสารแนนะพี่
ใช่ มาเพิ่มเติม ใช่หรือไม่ก็เป็นเด็กที่เขาในสังกัดเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็บอกว่าพี่วิลลี่เนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันนะก็ยังติดต่อกันอยู่คุยกันเรื่องงานได้สามารถทำงานด้วยกันได้นักข่าวก็เลยถามว่าจะมีโอกาสกลับมาเหมือนเดิมกันได้ไหม 3คนมาร่วมงานกันเนี้ยเขาบอกว่าอยู่วงการเดียวกันก็ต้องทำงานด้วยกันหรือต้องเจอกันอยู่แล้ว
ใช่ อืม ครับ อืม อืม อ่า อืม ก็ต้องทำงานด้วยกัน อืมนะ
เราก็แบบ
ก็
เราก็อยากจริงๆเราก็สารแนเขาโตมา15 ปีเราก็อยาก่ให้3คนนี้เขามาทำงานด้วยกันนะเพราะว่าพี่ดูเขาตั้งแต่
ใช ก็คือสารแนนี่ก็คือ3คนเลยพี่เปิ้ลวิลลี่พี่หอยนะมันก็ต้องแบบ
ถูกต้อง อย่าง ใช่อย่างล่าสุดหนังไงโอเซไกที่พี่เปิ้ลพี่หอยกับวิลลี่เขาทำเนี่ยก็เขาก็ทำเพื่อฉลองกับ
นะ พี่หอยกับพี่วิลลี่ 15 ปีสารแน
15 ปีสารแนซึ่งเราก็ย้ายค่ายด้วยนะจากสหมงคลฟิล์มมาอยู่ M39 ซึ่งทุกคนก็ถามว่าอ้าวทำไมไม่มีพี่เปิ้ลคนก็อาจจะไม่รู้ตั้งแต่อดีตแล้วไอ้ก่อนหน้านี้ว่าพี่เปิ้ลน่ะถอนหุ้นไปแล้ว
ใช่ ไปเป็น M39 สงสัย ใช่แล้วก็ประจวบเหมาะพอดีที่ว่าหนังพี่เปิ้ลกับพี่หม่ำเนี่ยก็จะเข้าประมาณ
ก็เลยไม่มี จ้ะ
บริเวณ
ใกล้ๆกัน
ช่วงเดียวกันนะพี่เพน
ช่วงระยะใกล้กัน
นะอ่ะ
ก็ต้องขอเป็นกำลังใจนะอาจจะแบบว่าเขาอาจจะมีปัญหากันหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ว่าเขาก็เคลียร์คัดกันไปแล้วว่าไม่ได้มีปัญหากัน
อืม เป็ นเรื่องดราม่าส่วนตัว
ไม่เรื่องดราม่า
เราไม่อาจจะยุ่งได้อ่ะ
ไม่
อีกประเด็นร้อนอีกหนึ่ง Facebook พี่เพน
โซเชียลเหมือนกันถูกต้อง Facebook นะตอนนี้
เป็นของผู้จัดละครค่ายใหญ่เลยนะ
ค่ายกันตนาพี่ตุ๊กตาจิรดา
กันตนา ล่าสุดเป็นยังไงพี่เพนรู้สึกว่า
โอ้ สะเทือนทั้งวงการต้องบอกว่าสะเทือนทั้งวงการ
คนที่โดนพาดพิงอันว่า แบบมีแสบบ้างแหละพี่เพน
มีแสบคันๆนั่นแหละ <laughs> นะ
ไม่แสบอย่างเดียวนะเนื้อแหว่งไปเลยทีเดียวอ่ะเป็นยังไงพี่เพน
ก็พี่ตุ๊กตานะได้โพสต์
ครับ
Facebook นะประมาณว่าพูดถึงดาราที่ถ่ายละครแต่ไปรับงานนอกคือเราไปรับงานอีเวนต์
ครับ อืม อืม
แล้ว
เอา
ปล่อยให้คิวกองถ่ายเนี่ยทีมงานต้อง
วางไป อืม
รอการถ่ายทำซึ่งรอดาราอย่างเงี้ย
อืม ทำให้เสียระบบในการถ่ายทำละครว่างั้นเถอะอืม
ถูกต้องพี่ตุ๊กตาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่คนเดียวนะ
โอ้
มันก็มีหลายคน
ตายแล้ว
คือแบบว่าจี๊ดๆแล้วก็เหน็บนะ
ครับ
เหน็บผู้จัดการส่วนตัวดาราด้วยที่แบบเกาะกินกับดาราหาผ้ลประโยชน์กับดาราโอ้แรงนะก็แต่ว่าพี่ตุ๊กตาก็
อืม โอ ย
พูดเตือนเหมือนแบบพูดเตือนให้คนในวงการเนี่ยได้รับรู้เขาบอกว่าเขาเนี่ยล่าสุดเนี่ยพี่แป๋วของเรานี่แหละได้คุยกับพี่ตุ๊กตาด้วยนะ
ครับ อืม เพราะว่าซีกันอืม
ก็ได้คุยกับพี่ตุ๊กตาพี่ตุ๊กตาบอกว่าใครที่คือเขาก็ไม่เอ่ยชื่อนะว่าใครเราก็ต้องไปเดากันนะว่าตอนเนี้ยกันตนาถ่ายละครอยู่ 2 เรื่อง
เรื่องอะไรบ้างก็มีเสือสั่งฟ้ากับปานนางเสืออืม
ซึ่งก็ต้องรอดูนะว่าแบบเอ๊ะใครถ่ายเรื่องนี้บ้าง
ไปเช็ครายชื่อกันดูเออ
ก็ไปเช็คเอาแล้วพี่ตุ๊กตาบอกว่าถ้าใครเนี่ยนัดดาราคนไหนเนี่ยที่นัด10 โมง
อืม
แล้วมาบ่าย 2ไม่ให้คิวศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ไปสำรวจกันเอาเองแล้วกันก็คือคนคนนั้น้แหละ
อืม อืม โอ ก็ไปเช็คง่ายๆตามอีเวนต์ <laughs> เออ
อ่ะก็พี่ตุ๊กตาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยที่ออกมาโพสต์แบบนั้นเนี่ยเขาบอกว่าต้องการให้คนที่
ครับ
ทำพฤติกรรมแบบนี้
อืม
รับรู้
อืม
ว่าการทำงานเนี่ยมันต้องเป็นคนตรงเวลาและก็รับผิดชอบเขาบอกเขาไม่ได้ต้องการแบบว่าจะมาแฉใครหรืออะไรต่างๆ
ใช่ ต้อง
แต่ว่าคือด้วยความที่อยู่ตรงนี้มานาน
อืม
เจอปัญหานี้บ่อยแล้วเขาก็เลยด้วยความที่ละครที่ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่เขาประสบปัญหาไงว่าทำไม
อืม ทำไม่ทัน
ถ่ายไปแล้วยังแบบได้น้อยจังอะไรเงี้ยได้ไม่กี่ฉาก
อืม แล้วจะ on air ด้วยอืม
แล้วตอนนี้ฝนก็ตกด้วยเจอปัญหาฝนตกอีกเขาก็เลยไปเช็คกับกองถ่ายแล้วก็ไปเช็คกับทางคุยกับผู้กำกับ
ใช่ อืม ครับ
ซึ่งผู้กำกับเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงกับเขาพูดคุยกับเขาบอกว่าเจอปัญหาเดียวกัน คือปัญหานี้แหละเรื่องคิวของดารา
อืม มันเป็นอยู่ที่ดาราไม่ใช่ผู้กำกับอืม
ใช่เขาก็เลยแบบว่าทีนี้เขาเลยมีมาตรการแล้วนะ
ครับ
พี่ตุ๊กตามีมาตรการแล้วว่าหลังจากนี้นักแสดง
ว่า
ที่เล่นละครกับค่ายกันตนา
แล้ว
ถ้าจะมาขอคิวไปไหน นอกเหนือจากคิวดาราคิวถ่ายละคร
อืมคิวถ่ายละคร
ต้องมีมาตรการว่าต้องมาขอคิวกับพี่ตุ๊กตาเองต้องมาชี้แจงกับพี่ตุ๊กตาเอง
อืม ให้พี่ตุ๊กตาเป็นคนอนุมัติเองห้ามผ่านธุรกิจกองถ่ายเพราะว่าธุรกิจกองถ่ายเนี่ยอาจจะเกรงใจดารา
ถูกต้อง ถูกต้องเลย เขาอาจจะเกรงใจ ดาราก็เลยปล่อยคิวให้
อืมเออ
นี่แหละมาตรการ
พี่ตุ๊กตาแล้วพี่ตุ๊กตาบอกด้วยนะเป็นดาราหน้าที่หลักสำคัญต้องเล่นละคร
คือ เล่นละครไม่ใช่รับงานอีเวนต์
ไม่ใช่รับงานอีเวนต์เออ
ดูสิ
รุนแรงมาก
รุ่นใหญ่นะ
ไม่ธรรมดาแล้ว
ไม่ธรรมดา
มีอีกคอมเมนต์หนึ่ง
คอมเมนต์หนึ่งจริงๆแล้วอันนี้พี่ตุ๊กตาให้สัมภาษณ์เราเมื่อกี้ที่เราพูดไปแต่ที่ในคอมเมนต์ต่อจากใน
ครับ
Facebook พี่ตุ๊กตาเนี่ยอีกคนนึงผู้จัดอีกคนนึงจากช่อง3
ยังไงพี่ ครับ
พี่ตู่นพลก็ออกมาพูดเหมือนกันเหมือนเขาอัดอั้นกันนะเขาอัดอั้นตันใจในการที่แบบว่าดาราเนี่ยเอาคิวของการถ่ายละครไปรับงานอีเวนต์
อืม ประสบปัญหาเดียวกันพี่เพนอืม
ก็ประสบปัญหาเดียวกันก็พูดค่อนข้างแรงเหมือนกันพี่ตู่แต่ว่าพี่ตู่ก็คงเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ ครับลองไปหาอ่านคอมเมนต์ดูแต่ว่าเราจะมาเล่าแบบ
ใช่
soft ๆคือยังไงพี่เพน
เราแบบซอฟต์ก็บอกว่า ตุ๊กตาครับทุกคำที่เขียนขอบคุณมากๆโดนใจถูกใจสะใจและจบลงที่เศร้าใจ
อืม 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 อืม
<laughs> ในพฤติกรรมเร็วๆเห็นแก่ตัวเช่นนี้ระยะนี้เกลียดคำว่าอีเวนต์มากๆคือถ้าไม่เป็นนักแสดงก่อนจะมีใครหน้าไหนจ้างไหม
อืม โอ้ย อืม อืมแต่จ้างไหมเออ
อันนี้ก็ ก็นี่แหละก็นะเราก็แบบว่า
แต่พี่ตู่ก็พูดถูกไงพี่เพนอืม
ก็ พูดถูกนะจริงๆแล้ว พี่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยถ้าจะรับงานอีเวนต์ด้วยแล้วก็ถ่ายละครด้วยเนี่ยควรจะจัดเวลาให้ถูกต้องแล้วก็แบบ
ใช่ อืม
เขาเรียกอะไรแบ่งเวลาให้ถูก
แบ่งเวลาให้ถูกแต่ละดาราบางคนนะพี่เพนเขาก็สามารถที่จะแบ่งเวลาการถ่ายละครอย่างเป็นแบบบางคนเนี่ยเขาจะแบ่งจันทร์ถึงอังคารอ่ะถ่ายหนึ่งเรื่อง
ใช่
อีก2วันถ่ายอีกหนึ่งเรื่องสมมุติถ้ามีสองเรื่องในปีเดียวกันแล้วก็เวลาส่วนที่เหลือจะเอาไปรับงานอีเวนต์หรือเอาไว้ว่างๆพักผ่อนอะไรอย่างนี้
ใช่ พี่ก็สัมภาษณ์ป้าแจ๋วนะเพราะ
อืมครับ
เราทำสกู๊ปของเรา
ครับ
ป้าแจ๋วยุทธนาของเราเนี่ยเขาก็บอกว่าเขามีปัญหานี้เหมือนกันที่ดาราไปรับงานอีเวนต์แล้วก็มาถ่ายละครไม่ทันเขาบอกว่าประสบปัญหานี้แต่ว่าคือเขาก็ได้เตือนนักแสดงของเขาเหมือนกันว่านักแสดงที่มาร่วมงานกับเขาเนี่ยบอกว่า
อืม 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 อืม
ถ้าอยากให้ มองย้อนว่าถ้าเป็นผู้จัดจริงๆอ่ะเป็นคนที่ทำละครเนี่ยจะเข้าใจว่าทีมงานที่เขารอการถ่ายทำเนี่ย
อืม มันรู้สึกยังไง
มันค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วในส่วนหนึ่งเนี่ยที่ดาราโด่งดังหรือว่าเป็นกระแสเนี่ยในช่วงนั้นน่ะ
ครับ อืม ใช่
เพราะอะไรเพราะละครดังเพราะละครโด่งดังทำให้มีงานอีเวนต์เข้ามา
เพราะละครเออ อืม อืม
พี่ป้าแจ๋วก็เลยบอกว่าอยากให้ดาราทุกคนเนี่ยคิดถึงเรื่องนี้ด้วย
อยากให้มาลองเป็นฉันบ้างไหมเออว่าเป็นจะบอกประมาณนี้นะ
ใช่ ใช่แล้ว
เออนั่นก็จะได้รู้สึกประมาณเดียวกันอ่ะ
มาอีกข่าวนี้ก่อนอันข่าวของอันน่ะ
ข่าวดีนะคุณผู้ชมแต่ว่า แต่ว่าหนุ่มคนนี้เขาบอกให้รอก่อนพี่เพนล่า
จ้ะ
จะพูดถึงหนุ่มอาร์ตพศุตม์นั่นเองที่ล่าสุดเนี่ยตอนเช้าๆตรู่ของวันนี้นะเขาได้โพสต์รูปแหวนคู่
โพสต์ แหวนแล้วก็แท็กไปหาทางน้ำฝนพัชรินบอกว่าสวยไหม
ก็เลยแบบ สวยไหมตัว
แหวนคู่นะเป็นแหวนแบบว่าแหวนเขาเรียกนะแหวน
ใช่
แหวน
แหวนคู่ไงพี่เพนเหมือนแบบ
ไม่สองวงเขามีสองวง
จะแบบเหมือนแทนใจกันหรือเปล่าอันนี้นี่
จะเป็นการมุ่งมั่นกันหรือเปล่าอย่างงี้
ล่าสุดไปเจอกันในกองถ่ายเหนือเมฆไปตามเลยจ้ะพี่เพน
จ้ะ
ซึ่งอ่านก็ไปถามเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยแหวนที่โพสต์นั้นน่ะ จะเป็นแหวนที่จะใช้ขอแต่งงานหรือเปล่า
ตีตาจองหรือเปล่า
ตีตาจองกันเลยหรือเปล่าอาร์ตบอกว่าเป็นแหวนที่จะให้ในวาระพิเศษแต่ขออุบว่าเป็นอะไรหรือ
วันเกิดเหรอ
เป็นการขอเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้อาร์ตบอกว่ายังไม่ขอตอบแต่ว่าจะขอให้ลุ้นกันเอาเอง
พี่ว่าวันเกิดหรือเปล่าเขาเกิดกันไปยังนะน้ำฝนเกิดยัง
แต่ มันจะมีอีกอย่างไงพี่เพนคือเขาคบกันมา4 ปีกว่าแล้วและตุลาคมนี้จะครบ5
จ้ะ
ปี
อ๋อก็อาจจะครบรอบ5 ป
ก็เลยสงสัยว่า อาจจะครบรอบ5 ปีก็เลยแบบอ่ะให้แหวนกันอะไรอย่างนี้ถูกต้อง
ี วันครบรอบที่เราคบกัน5 ปีหลังจากที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมีมือ่ที่สองที่สามเข้ามาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช ใช่ อาร์ตก็บอกว่าก็คือก็รอไปลุ้นกันเอาเองก็ยิ้มยิ้มเขินๆไปพี่เพนก็เลยถามต่อไปว่าอ่ะแล้วแหวนวงนี้ล่ะจะใช้เป็นการแบบเป็นวงจริงในวันจริงหรือเปล่าแบบขอแต่งงานอะไรกันขนาดนั้นเลยพี่เพนก็เลยถามอาร์ตเลยบอกว่าคือถ้าเป็นวงจริงที่จะใช้แต่งขอฝนแต่งงานเนี่ย
โอ้โห ไม่ใช่วงเล็กๆแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ต้องใหญ่กว่านี้
ต้องใหญ่ เพชรสัก50 กะรัตอะไรเงี้ย
โอ้อันนี้ก็ใหญ่ไปพี่เพนนะอาร์ตก็เลยบอกว่าใหญ่กว่านี้แน่นอนไม่ใช่แบบอันนี้แค่สิวๆ
เออ ไม่ทองคำขาวนะเห็นมีเพชรเม็ดนึงอะไรอย่างงี้เนี่ยเบาๆซอฟๆ
เบาๆอาร์ตเขาบอกเบาๆแต่ว่าอาร์ตเขาก็บอกว่าสำหรับเรื่องการแต่งงานเนี่ยเขาก็บอก ตอนนี้เนี่ยก็ถามว่าพร้อมไหมสำหรับ4 ปีที่ผ่านมาอาร์ตก็บอกว่าพร้อมแต่ว่ามันติดที่ว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้มีตัวเขาคนเดียวก็มีครอบครัว
ครอบครัวทั้งสองฝ่าย
ทั้งสองฝ่ายด้วยก็คือยังหาเลี้ยงครอบครัวอยู่ทั้งคู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทางเขาเองก็ยังแบบขอให้สร้างฐานะแล้วก็ความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับฝนให้เขาได้เชื่อมั่นตัวเองว่า
อืม
ตัดสินใจเลือกคนนี้นะไม่ผิดแล้วแต่ว่าอาร์ตยืนยันกับทางเราเลยว่าน้ำฝนเนี่ยคือแม่ของลูกแน่ๆพี่เพน
อื ม โอ้โหเจ้าสาวใช่ไหม จะบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยคู่นี้เขาหวานตลอดนะ
หวานมาก
หวานมากจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เขาก็หวานแต่พอ มีข่าวเรื่องพลอยอะไรเนี่ยเข้ามามันก็เลยแบบว่าเงียบไปพักนึงแต่ตอนนี้แบบหวานมากโพสต์รูปหวานกันตลอด
ใช่ เงียบไป ใช่แล้วจะบอกว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยข่าวถ้าอาร์ตหรือน้ำฝนมีข่าวเช้าๆออกมาอีกเนี่ย
อืม
น้ำฝนนะเขาจะเป็นคนเช็คข่าวด้วยตัวเองพี่เพนซึ่งเขาจะมั่นใจในตัวอาร์ตมากขึ้นแล้วเขาก็บอกว่า
อืม อืมก็เป็นธรรมดานะ
จะ ใช่จะผ่านณจุดนี้ไปด้วยกันนะอ่ะเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่
อืม อืมอ่ะ มา จ้ะมาพักก่อนเบรกนี้เดี๋ยวเบรกหน้าเรามีคลิปอะไรเด็ดๆหรือว่าอะไรยังไง
ถูกต้อง แน่นอนพี่เพนต้องติดตามชมกันช่วงหน้านะคุณผู้ชม
เราต้อง ค่ะ
มา
กลับมาสู่เบรกที่2ของรายการอันบอกไปซิ
อย่างที่บอกว่า
ว่าเป็นคลิปอะไร
คลิปวันนี้จะเป็นเบื้องหลังหลังม่าน
อืม
เรยา The Musical พี่เพนที่กำลัง
โอ้โห ละครเวทีเขาดีจริงๆ
ฮอต จริงๆพี่เพนไม่ได้อวยกันเลยนะ
ดีจริงๆ เยี่ยมจริงๆเออณจุดนี้ไม่ได้
ณ จุดนี้ และจะบอกว่าเราได้ไปเห็นเบื้องหน้ากันมาแล้วที่เราเคยมาฝากกันแต่ว่าวันนี้จะเอาเบื้องหลังก่อนที่จะเป็นชมพู่เรยา
จ้ะ อืม
The Musical ในวันนี้นะเขาผ่านอุปสรรคอะไรกันมาบ้างและเขาฝึกซ้อมกันหนักหน่วงกันแค่ไหนไปชมกันในคลิปดีกว่าครับ
อืม ไปชมเลยค่ะ
เดี๋ยวค่อยถ่ายทีเดียวได้ไหมครับ ให้ชมฝึกให้นะ Which number you gonna be? One way ticket. One way ticket. ก็คือเวลาที่ต่อจาก จะติดต่อ
พูดว่าอะไรนะ
มีตั๋วเที่ยวเดียวไม่กลับ
อ๋อโอเคโอเค โอเคเข้าใจละโอเคเริ่ม เอาแล้วนะ แม่ แม่อย่าลืมสิ ว่าลูกฟ้าของแม่เป็นนางฟ้า บินไปเรื่อยๆ นับวันมีแต่จะสูงขึ้นสูงขึ้น เรื่องอะไรจะย้อนกลับมาตั้งต้นใหม่ ฟ้าตีตั๋วเดินทางเที่ยวเดียวไงแม่ มีแต่ขาไป ไม่มีขากลับ พ่อแม่ แม่ไม่ต้องห่วง ฟังฟ้าบอก นี่คือหนทางใหม่ ที่ฟ้าเลือกเดิน แม่เคยสอนฟ้าว่า ให้ทำตามที่ฝันใฝ่ ให้ฟังเสียงของหัวใจผิดตรงไหนที่จะทำให้ได้รัก จะรัก รักคือสายน้ำที่ไหลเชี่ยว ไหลมุ่งทิศเดียวไม่ย้อนมา จะให้รักนำทางฉันดวงตาไม่นำพาระทมทุกใจ ไป กับรัก ให้รักนำทางไป แม้ ไม่ต้องเสียใจ ไม่ควรมาร้องไห้ นี่คือหนทางใหม่วันใหม่ ที่สวยงาม จะทำให้ตามใจที่ฝัน ใจ ท่องไปบนท้องฟ้าครามจะเอื้อมเอาดาวที่งดงามเก็บเอาไว้ให้เป็นของเราแนบใจ เอาไว้ รักคือสายน้ำที่ไหลเชี่ยว ไหลมุ่งทิศเดียวไม่ย้อนมา จะให้รักนำทางฉันดวงตาไม่นำพาระทมทุกใจ ไปกับรัก ให้รักนำทางไป
บทเพลงเมื่อสักครู่นะครับ ชื่อว่า ทางรักของเรยานะครับชื่อเพลง ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่มา ให้ความสนใจกับเรยา The Musical นะครับขอบคุณมากๆนะครับ
อืมเห็นไหมเบื้องหลังเขาก็นะเต็มที่
ไม่ธรรมดาอย่างที่บอกคุณผู้ชม
ชมพู่ก็เต็มที่อยู่แล้ว
ตอนก่อนที่จะไปขึ้นเวทีจริงๆเนี่ยชมพู่เขาต้องแบบฝึกซ้อมนะพี่เพน
อืม
ร้องทั้งร้องทั้งแบบ
อืม
ทั้งต้อง acting แต่ acting เนี่ยเขาไม่ห่วงอยู่แล้ว
อืม อืม
คือชมพู่เคย
ร้องไง
ชมพู่เนี่ยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้บอกว่า คือจุดปมด้อยที่รู้ตัวเองเลยเนี่ยก็คือการไม่ใช่นักร้องพี่เพน
อืม อืมเพราะคนอื่นเขาเป็นนักร้องหมดไง
ซึ่ง แล้วเป็นนักร้องระดับที่แบบมี
ใช่มืออาชีพมีตำแหน่งพ่วงท้าย
ตำแหน่งมีรางวัลพ่วงท้ายกันทุกคน
อ่ะแต่ชมพู่ก็สามารถข้ามผ่านตรงนี้ได้นะเพราะว่ารอ่บที่เราไปดูรอบที่รอบสื่ออะรอบดาการ่า
ใช จะบอกว่า
ก็โอเคเลยอะ
เกินความคาดหมายมากๆพี่เพนสำหรับ
ใช่อืม
นักแสดงคนนี้ที่สามารถร้อง
อืม
musical ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าแบบสุดยอดแล้ว
อืม คือต้องบอกก่อนว่าชมพู่เนี่ยเขามีพื้นฐานในการร้องเพลงอยู่แล้วเพราะว่าเขาชอบร้องเพลงเขาก่อนหน้านี้เขาก็ร้องเพลงประกอบละครหลายหลายเรื่องนะตั้งแต่อยู่ช่องสามไอ้ยช่องเจ็ดแล้วก็มาช่องสาม
ใช่ อืม อย่าง ไอ้ช่องเจ็ดก็ประเดิมด้วยนี่ใช่ไหมพี่เพน
อืม
หมอลำซัมเมอร์
ใช่ก็คือหลายเรื่องอ่ะตอนช่องเจ็ดอ่ะเขา
หลายเรื่องมาก
ร้องเพลงประกอบละครหลายเรื่องตอนมาช่องสามนี่ก็มีไงละครที่เขาต้องร้องเพลง
ใช่ แต่อันนั้นก็อาจจะแบบ
ต้มยำน้ำซิ่ง
เป็นพรสวรรค์ส่วนตัวที่ยังแบบยังไม่
พร เขาก็ต้องมีการฝึกซ้อม
ได้รับการขัดเกลาไงพี่เพน
ก็ต้องมีการเรียนเพิ่มเติมนิดนึงพอเรียนแล้วเขาก็เสียงออกมาโอ้ใช้ได้เลยอ่ะ
ใช่ พอมาเจอครูจุ้ยไง
แต่เสียงนี่สำคัญนะเพราะล่าสุดเนี่ยชมพู่เนี่ยในอินสตาแกรมของเขาเนี่ยพี่ตามอยู่เขามีแบบว่าเครื่องบำรุง
โอ้โห ของโดบใช่ไหมพี่เพน
มีแบบว่ามาวงมาแหวงอย่าอมมาแหวง
มาแหวงยาแก้ไอ
ฟ้าทลายโจรอะไรอย่างงี้นะเห็นไหมเขาเตรียมพร้อมเพราะว่าวันที่รอบกาล่าเนี่ยพี่ไปสัมภาษณ์เขาหลังเวทีพี่ก็ถามเขาบอกว่าตอนนี้ชมพู่ห่วงอะไรมากที่สุดเขาบอกเลยว่าเขาห่วงเรื่องสุขภาพเขาบอกว่าเพราะมันต้องแสดงสด
เอ อ อืมครับ อืม อืม
เจ็บป่วยไม่ได้เขาบอกเขาต้องดูแลสุขภาพอย่างดีพี่ก็เลยแซวเขาไงแล้วหวานใจนะช่วยดูแลอะไรเวล่าเขาบอกว่าเขาบอกก็ไม่มีหรอกก็ให้กำลังใจเฉยๆอย่างงี้เออดูหวานนะ
อื ม ยังไงพี่ แต่ก็ เหมารอบเกือบครึ่งโรงนี่ก็โอเคนะ
อันนั้นก็โอเคนะเออดูเห็นไหมครับ
เอ อเป็นถือเป็นกำลังใจอีกกำลังใจหนึ่งไงพี่เพน
ถือใช่แล้วเขาก็เตรียมพร้อมเห็นไหมคือ
อืม
ละครเวทีต้องบอกว่ามันสดจริงๆฉะนั้นเนี่ยเจ็บ่ป่วยไม่ได้จริงๆถ้าเจ็บป่วยถึงขนาดเข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องตายแล้วก็ต้องล้มเลิกเลยนะต้องล้มเลิกเลยนะ
ใช อืม <laughs> ไม่สิพี่เพน
ไม่มีตัวแทนนะไม่หรอกชมพู่เขาดูแลตัวเองดีเห็นไหมล่ะเขาโดบสารพัดทุกอย่างเลยอ่ะ
อืม อืม แล้วจะบอกว่าสำหรับคนที่ยังไม่มีบัตรนะพี่เพนต้องรีบไปจับจองซื้อหากันด่วนเลยเพราะว่า
อืม อืม ใช่แล้ว
ล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการจัด meeting
อื ม
Meet and Greet นะชมพู่นะใน
จ้ะ แฟนคลับเขาก็เยอะนะอืม
ใช่ครับในเรยา The Musical นั่นเองนะ
อืม
สำหรับคนที่ซื้อบัตรรอบหลังๆนะ
จ้ะ
แล้วก็จะบอกว่าของดีๆอย่างนี้ใกล้จะหมดแล้วพี่เพนเพราะว่ารอบสุดท้ายนี่วันที่
รอบ มันถึงวันที่ 7 ตุลาใช
7 ตุลาคมนี้นะอ่ะ
่อืม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ใครที่ว่างๆและชื่นชอบผลงานของ
ไปเลย
ชมพู่อารยานะ
ต้องรีบไปดูของเขาดีจริงๆค่ะท่านผู้ชม
ต้องไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับคุณผู้ชม
อืมมา
สำหรับวันนี้นะอ่ะ
เมาส์มอยมาเยอะแล้ว
เมามากันเยอะมากนะ
อืมข่าวร้อน
สามารถติดตามพวกเราคมชัดลึกเม้นเมาได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคุณผู้ชม
ๆค่ะ
เวลา 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งทาง Mango TV
แมงโก้ทีวี
และติดตามชมย้อนหลังได้ที่ www.mangotv.tv ครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้อันกับพี่เพนต้องลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ